สวัสดีครับ จากบริษัทยูโรป้าฮาร์ดแวร์กรุ๊ปนะครับ อ่า อันนี้เรามา เปิดดู ปั๊มลมแบบขับตรงนะครับ ขนาดมอเตอร์นะครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ วัตต์สองลูก สองลูกรวมกันเนี่ยก็อยู่ประมาณ สามจุดเจ็ดสอง แรงม้า นะครับ ความจุถังลมเนี่ย ห้าสิบ ลิตร นะครับ มี copper ตัวนี้มาให้ แล้วก็มีเกจวัดลมนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็น gen ใหม่แล้วนะครับ เป็นเวอร์ชั่นสองแล้ว อัปเกรดจาก gen แรก มันต่างกับ gen แรกยังไงนะครับ ก็มีการ แก้ปัญหาจุดบกพร่องหรือจุดอ่อนหลายๆอย่างนะครับ ผมมองว่าจุดรุ่นเวอร์ชันนี้นิ่งแล้วนะครับ นะ เดี๋ยวเรามาลองมาเปิดกันดูนะครับ อ่า นะครับ มีไฟมาด้วยเท่มากนะครับ ตัวนี้ มันจะบอกอะไร ตัวนี้มีประโยชน์นะครับ บอกแรงดันไฟฟ้าของลูกค้าณ ตำแหน่งที่เราไปเสียบปลั๊ก คือ ปกติแล้วเนี่ยอุปกรณ์ประเภทนี้นะครับ เครื่องมือไฟฟ้าทั้งหลายนะฮะ มันจะพังก็เพราะไฟฟ้าส่วนหนึ่งนะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อน ปกติแล้วไฟฟ้าบ้านเราจะ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ บวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าอยู่ใน range บวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณ คุณใช้งานได้ปกติเลยไม่มีปัญหา นะครับ จุดเด่นของตัวนี้คืออะไร นะครับ เป็นปั๊มแบบ เอ่อสองโพนะครับ มากับมอเตอร์เนี่ย เอ่อ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ วัตต์ สองลูก ทำให้มันปั๊มได้เร็วมากนะครับ ผมเรียกได้ว่าเร็วที่สุด ในบรรดาปั๊มลม ห้าสิบ ลิตร ที่มีอยู่ในตลาดณวันนี้นะครับ ทีนี้ มันเหมาะกับใครนะครับ เหมาะกับคนที่ต้องการลมเร็วๆ มาแบบมาเร็วๆ ใช้ลมเยอะ นะฮะ ปั๊มธรรมดาเนี่ย ปั๊มออยฟรีทั่วไปเนี่ย ผลิตลมไม่ทันนะครับ แต่ผมต้องบอกก่อนปั๊มตัวนี้ไม่ใช่ปั๊มเสียงเงียบนะครับ เสียงมันดังนะ เสียงดังกว่าปั๊มเสียงเงียบหรือปั๊มออยฟรีทั่วๆไป ต้องบอกอย่างนี้เลย นะครับ อ่า เรามาเดินดูรอบๆนะครับ เดี๋ยวเราลองดูว่าจังหวะที่มันปั๊มเนี่ย มันปั๊มเร็วขนาดไหนนะครับ อ่า เริ่ม ตอนนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยในในถังไม่มีลมเลยนะฮะ เนี่ยดึงบูทเลยนะฮะ อย่างกระติดเทอร์โบ มาแล้วแป๊บเดียวนะฮะ สี่บาร์แล้วนะฮะ ปกติปั๊มลมออยฟรีทั่วไปก็ช้ากว่านี้เยอะนะครับ ผมบอกเลย อันนี้เร็วกว่าทั่วไปเกือบเกือบเกือบเท่าตัวนะฮะ หกบาร์แล้วนะครับ อ่า นะครับ ประมาณเจ็ดบาร์หน่อยๆเขาตั้งไว้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะ blow ลมทิ้งนะครับ แล้วก็ ไอตัว auto switch ก็ตัดหยุดหยุดการทำงานของมอเตอร์นะครับ นะฮะ ตัวนี้เป็นทองแดงแท้นะครับ copper ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ในเครือของพูม่านะฮะ แต่เป็นเป็นแบรนด์ TIGER นะฮะตีเป็นแบรนด์ TIGER นะครับ เรียกได้ว่าตัวนี้หล่อเลย ใครอยากหล่อมีติดบ้านไว้ นะ หรือเอาไปใช้งานนะครับ แนะนำเลย ยังไงขอบพระคุณมากนะครับสำหรับผู้ติดตามเอ่อ YouTube Channel ของทาง Europa Hardware Group นะครับ สวัสดีครับ